บ้านสวนหลังใหม่ครัวปลาแดกเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง อุปกรณ์ทั้งเบิดของหลังนี้ใส่งบไป หกหมื่น บาท เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันว่ามีหยังแหน่ไป เริ่มจากบันไดก่อนเลยครับพี่น้องนี่บันไดห้าขั้น นี่ตรงข้างนอกนี่เป็น เป็นครัวครับพี่น้องตรงจุดนี้จะเป็น จะเป็นครัวผมสิเฮ็ดครัวไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้สิเป็นซานแดด ไว้ออกชมวิว นี่ข้างหลังต่อก๊อกน้ำมาเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ต่อไฟแม่บ้านผมกำลัง ล้างล้างบ้านอยู่ เพิ่งเฮ็ดเสร็จกันครับพี่น้อง นี่ตรงซานแดดนี่ จะมีพี่ต้นมะม่วง นี่มะม่วงกำลังเป็นหมากพอดีครับพี่น้องแล้วก็ มุมทางนี่สิเป็นต้นมะข่อนี่มะข่อก็กำลังเป็นหมาก พอดีแล้วครับพี่น้องซานแดดโอ้ได้บรรยากาศคักเด้อพุ่นน่ะ ลมเย็นจ้อยๆเดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง ข้างในกันครับพี่น้องตรงนี้ผมเอาฝาไม้ไผ่มามาปิดไว้จริงๆมันคือ คือปูนครับพี่น้องผมเอาปูนแล้วก็โครงจะเป็นโครงเหล็กทั้งเบิด หลังคาไอ้สันไทยสันไทยแล้วก็เอาไผ่หญ้าปกอีกเที่ยหนึ่ง นี่ประตูห้องนี่ ห้องนอนนี่ ไอ้สองเมตรคูณสามเมตรครับพี่น้องก็นอนสองคนก็กว้างพอดี หน้าต่าง บานหนึ่ง แล้วก็ ห้องน้ำ แต่ละห้องน้ำเขาเบิ่งห้องน้ำเนี่ย นี่แม่บ้านผมกำลังล้างห้องน้ำอยู่ครับพี่น้องนี่ ห้องน้ำก็บ่กว้างมาได้ครับพี่น้องห้องน้ำนี่จักจักจักเมตรก็คือเมตรกว่าเนาะ
อืม
เมตร
เมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบครับพี่น้องอืม ก็พอดีสองคนอาบน้ำได้
อุ้ยนอนได้ตัว
<laughs> นอนได้หมดแล้วที่ ข้างบนเหลือตกแต่งนิดหน่อยครับพี่น้องตรงนี้ผมสิเอาไอ้ฝาไม้ไผ่มาปิดนี่แล้วก็ตรงนี้ก็สิเอาฝาไม้ไผ่มาปิดทั้งเบิดเลยหลังคา เย็นดีครับพี่น้องตรงนี้ เพราะว่าเอาไอ้ไผ่หญ้ามุงทับอีกเที่ยนึงนี่เออสุดยอด งบอุปกรณ์ทั้งเบิด อย่างที่บอกไปครับพี่น้องก็ หกหมื่นบาทบ่รวมค่าสร้างค่าสร้างแต่ละที่ก็บ่เท่ากันเนาะ ถ้า แล้วแต่หม่องใดค่าสร้างถูกค่าสร้างแพงเนาะเอา นี่ คักอยู่ครับพี่น้องถือว่าได้มักอยู่ นี่ ไม้ฟ้ามาปิด บรรยากาศนี่สุดยอด เดี๋ยวลงมาเบิ่งข้างล่างต่อกันครับพี่น้อง ข้างล่าง แม่บ้านผมเพิ่นมักแบบว่า สูงๆแหนงน้อยยามเว้นมานอนเล่นเย็นอยู่ใต้ตารางนี่ครับพี่น้องเสาทั้งเบิดแปดต้นเออ ครับพี่น้องข้างล่างก็ได้ นี่ สุดยอดแล้วครับพี่น้องบ้านใหม่ครัวปลาแดกคักอยู่